สวัสดีครับคุณที่เกิดนักษัตรชวดนะครับประจำช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับภาพรวมนะฮะถือว่าเป็นปีทองหรือเปล่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดครับปีนี้ครับเป็นจังหวะชีวิตเขาเรียกดวงชะตาชีวิตมีจุดของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับเพราะว่าตัวแทนของคนที่เกิดนักษัตรนี้นะครับพอเข้าช่วงประมาณสักผ่านสี่เดือนแรกของช่วงต้นปีไปนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันรู้สึกอึดอัดไม่ได้ในใจนะมีความทุกข์ใจนะครับมันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงครับผมในทิศทางที่ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นขอให้อดทนนะครับแล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับโอกาสดีๆนะครับผมรอคุณอยู่ครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเป็นปีที่เหมาะครับเรื่องของการวางแผนนะฮะการลงทุนนะครับการพ้นเคราะห์พ้นภัยนะครับมันเกิดขึ้นได้ครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอนนะครับคราวนี้ครับถ้าเรามองโดยภาพรวมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานครับภาพรวมนะฮะของปีนี้นะครับถือว่าจังหวะชีวิตของคุณนั้นเนี่ยการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะครับมีทิศทางนะฮะค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะฮะเป็นกราฟค่อยๆขยับขยับและค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถามว่ามันเป็นอารมณ์แบบว่าปื๊ดป๊าดหรือเปล่าไม่นะฮะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในพื้นฐานดวงเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกนะครับยังมีอุปสรรคอยู่นะฮะยังมีเรื่องจุกจิกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเลยหลังจากช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเป็นต้นไปครับ อึดอัดทุกข์ใจเริ่มมีมุมของการคลายกังวลครับ ในภาพรวมครับ ถ้าคุณนั้นคิดที่จะลงทุนทำอะไรก็ตามทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะฮะเรื่องของการงานนะครับการเริ่มต้นหรือการทำอะไรใหม่ๆก็ตามทีนะครับให้เริ่มนะครับหลังจากเข้าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับแต่สมมุติว่าในช่วงมกราคมนะฮะจนถึงช่วงประมาณเมษายนนะครับการที่จะลงมือลงแรงทำอะไรก็ตามทียังมีเกณฑ์ที่มีอุปสรรคอยู่ในนักษัตรชวดตรงจุดนี้นะครับอ่าแล้วก็โอกาสดีๆนะฮะยังมีโอกาสเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ อย่างไรเสียจะต้องเลยหลังจากเข้าช่วงพฤษภาคมนะฮะเป็นต้นไปครับผมนี่คือความหมายตามนี้นะครับ ในดวงนี้ครับถ้าคุณนั้นเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวนะครับ มุมของการขยับขยายนะครับบางคนบอกอาจารย์ที่ผ่านมานะฮะนะติดแดงนะฮะติดดอยกันบ้างนะครับนะขาดทุนหรืออะไรก็ตามทีมีโอกาสที่จะกลับมา พลิกฟื้นหรือเปล่าโดยภาพรวมครับมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนใครที่ดีมาช่วงก่อนหน้านะครับก็มีมุมที่จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับอย่างที่อาจารย์บอกครับส่วนใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างครับคุณมีโอกาสนะฮะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณนะครับนะ support คุณเกื้อกูลคุณครับหลังจากเข้าช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปหรือถ้าคุณนั้นอยากเปลี่ยนแปลงการงานก็เลยหลังจากพฤษภาคมเป็นต้นไปจะเป็นมุมที่ดีที่สุดนะครับอันคือภาพรวมโดยทั่วๆไปนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าที่มา ของรายได้มนุษย์เราเนี่ยนะฮะทำงานคนให้ ถูกลอตเตอรี่นะมันมีมีโชคลาภมันมีไม่กี่อย่างหรอกถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณนั้นทำงานนะด้วยความตั้งใจแล้วเนี่ยนะมุมเรื่องของรายรับในพื้นฐานดวงในขณะนี้มีมุมที่จะดีเพิ่มเติมขึ้นมีมุมของความลงตัวนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นรายรับของคุณเนี่ยจะลงตัวมากในช่วงหลังจากเมษายนนะพฤษภาคมเป็นต้นไปว่าง่ายๆค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับมีโอกาสสะสมนะเงินก้อนได้ดีขึ้นหรือถ้าใครนั้นนะฮะมีหนี้ในช่วงก่อนหน้านะครับคุณก็มีปัญญานะฮะเรื่องของการค่อยๆใช้หนี้เป็นตามลำดับนะครับส่วนใครที่อยากที่จะสร้างหนี้นะหนี้สินหนี้เพื่อการลงทุนหนี้เรื่องของรถยนต์หนี้เรื่องของบ้านนะครับเหมาะสมเหมาะเหม็งในช่วงปัจจุบันนี้หรือไม่ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะครับแต่สมมติว่าถ้าคุณนั้นจะซื้อนะไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านในช่วงมกราถึงเมษายนขอให้ละละไว้ก่อนนะฮะเพราะมันมีโอกาสซื้อมาปุ๊บพังง่ายนะหรือตรวจสอบไม่ดีปุ๊บเนี่ยได้บ้านที่มันมีรอยร้าวอย่างเงี้ยนี่ก็ต้องระวังไว้เช่นเดียวกันนะครับผมตามนี้นี่คือภาพรวมนะฮะเรื่องของความรัก จากดวงแล้วนะครับ ดาวเกี่ยวกับความรักของท่านนะฮะ ยังมีมุมจุกจิกอยู่บ้างแต่ก็เป็นเพียงเล็กน้อยนะครับ ถ้าคุณผ่านในช่วงต้นปีไปได้นะครับถ้าใครมีแฟนนะฮะอยากที่จะแต่งงานนะอยากที่จะสร้างนะความมั่นคงไปด้วยกันนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะโดดเด่นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับใครที่อยากที่จะมีลูกอาจารย์มีลูกยากนะฮะลูกตรงจุดนี้นะฮะมันมีได้หลายแบบเช่นลูกจากธรรมชาตินะเกิดมาฟ้าดินนะโชะเชะทำให้เราเกิดมามีลูกเกิดมาหรือการพึ่งพานะฮะวิทยาศาสตร์นะพึ่งพาคุณหมอนะปรึกษาคุณหมอเนี่ยที่โรงพยาบาลก็ตามทีนะครับ ในช่วงนะปีนี้นะฮะเช่นการทำกิฟต์อย่างเงี้ยนะการทำกิฟต์นะเด็กหลอดแก้วนะใช้เงินเยอะมากบางหลายคนหลายท่านปรึกษาอาจารย์นะโอ้โหเป็นแสน นะครับตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นในพื้นฐานตรงจุดนี้แหละครับถ้าคุณนั้นอยากที่จะมีบุตรบริวารนะฮะ ในดวงชะตาชีวิตแล้วนะครับถือว่ามีโอกาสนะที่จะมีได้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับในรอบปีนี้นะก็ขอให้สมหวังแล้วกันส่วนใครก็ตามทีที่เป็นโสดอยู่ เอาภาพรวมนะภาพรวม นะยังไม่เจาะลึกรายเดือนใครอยากรู้รายเดือนก็ต้องนะกดติดตามนะช่องอาจารย์ไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์จะดีที่สุดนะครับในภาพรวมแล้วนะครับถือว่าดวงเนี้ยนะครับ อยากมีแฟนอยากมีคู่เป็นไปได้นะ นักกษัตริย์นี้หาไม่ยาก ในรอบปีนี้เพราะฉะนั้นอยากมีเข้ามานะ เช่นมีคนมาจีบเราและเราเล่นด้วยก็มีโอกาสสานต่อหรือเราชอบคนอื่นเข้ามานะชอบคนอื่นก็ตามทีเราไปจีบเขานะครับในหลักของโหราศาสตร์เป็นไงบ้างมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับความรักของท่านนะไม่ว่าจะทายในมุมไหนเอาโดยภาพรวมไม่เกี่ยวข้องกับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนี่คือความหมายตามนี้แต่ถ้าคุณนั้นทะเลาะเบาะแว้งกันอาจารย์เลิกกันไหมถ้ามันยังมีวาสนาต่อกันก็มีโอกาสกลับมาได้นะก็คือความหมายตามนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคู่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่า มันไปด้วยกันไม่ได้แล้วนะพึ่งพาข้อกฎหมายนะ ตำแหน่งเกี่ยวกับการที่ทำให้ถูกต้องนะครับ เลิกจากกันหย่าจากกันและไปอยู่เป็นโสดหรือเจอเจอคนใหม่ก็แล้วแต่มันก็ถือว่าเป็นทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเนี่ยในในทางใดทางหนึ่งณขณะนี้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับเอาละนี่คือสรุปโดยภาพรวมของดวงของท่านของนักษัตริย์นี้แต่ถ้าใครอยากที่จะติดต่อดูดวงนะฮะกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่นี่ครับ แอส ไซน์ นะฮะ horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ